ท่าที่ 4 ท่าขาข้าง จะพยายามเพื่อให้เห็นวิดีโอนะคะว่าจับยังไง เหยียดขาให้สุดนะคะ เท้า ซ้ายอยู่ที่หน้าขา เท้าขวาเหยียดก่อน มือขวาอยู่ด้านล่าง มือซ้ายอยู่ด้านบนนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่าขาข้างนะคะ หายใจเข้า ยกมาที่ หัวเข่า หายใจออก ลูดมาที่ข้อเท้า นับ1 ถึง 10 กั้นหายใจด้วยนะคะ หน้าเชิด แขนตรงนะคะ ครบแล้วลูดกลับมาที่หัวเข่า หายใจออกจับมาที่ ข้อเท้ากั้นหายใจ ครบแล้ว หายใจเข้ามาที่หัวเข่า ทำ4 ครั้ง ครบแล้ว หายใจเข้า ลูดมาที่ปลายเท้า ยกขึ้น หายใจออกกั้นหายใจ นับ1 ถึง 10นะคะ ครบแล้ววางลง หายใจเข้าจับไปเท้ายกขึ้นหายใจออกกั้นหายใจไว้ ครบแล้ววางลง ทำแบบนี้4 ครั้ง แล้วเปลี่ยนด้าน นะคะ ขณะเปลี่ยนหายใจเข้าออกไปด้วยเปลี่ยน1ชุดนะคะ อยากให้เห็น โอเค เสร็จแล้วขยับเท้า เท้าซ้ายวาดมา เท้าขวาอยู่หน้าขา มือซ้ายอยู่ด้านล่างมือขวาอยู่ด้านบน เปลี่ยน หายใจเข้า มาที่หัวเข่าหายใจออกลูดมาที่ข้อเท้า นับ1 ถึง 10หน้าเชิดหลังตรงนะคะปลายเท้าก็เหยียดตรงเลยนะคะ นับ1 ถึง 10หายใจเข้า ลูดมาที่หัวเข่า หายใจออก ลูดมาที่ข้อเท้า นับ1 ถึง 10เหมือนเดิม กั้นหายใจนะคะ ครบแล้วลูดกลับมา ทำแบบนี้4ครั้งนะคะ พอครบแล้ว จับปลายเท้าเช่นกัน หายใจเข้า หายใจออก จับปลายเท้ายกขึ้นนะคะ กั้นหายใจ นับ1ถึง10ครบแล้ววางลง หายใจเข้า ยกไปเท้าขึ้น หายใจออก กั้นหายใจไว้ นับ1ถึง10ครบแล้ววางลง ทำ4ครั้งนะคะ สรุปก็คือ เท้า ยืดมาทางขวา จับข้อเท้า4ครั้ง จับปลายเท้า4ครั้ง เท้ายืดมาทางด้านซ้าย ก็ทำเหมือนกัน นะคะ ข้อเท้า4ปลายเท้า4เป็นอันจบท่านี้นะคะ ท่าที่4ขาข้างนะคะ